แดงงามคมพยัคฆ์
ไม่ ของจ่าเต็กครับ ของจ่าเต็ก แต่ก็ลงผิด
อ๋อ เดี๋ยวกันนะแก
จ่าเต็ก
บ้านหนองครกถูกไหม
ไม่ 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 ไก่กูพิทักษ์กำลังใจ
เอาเถอะ ว่าแดงคมพยัคฆ์ถูกต้อง
ครับ
จ่าเต็ก จ่าเต็ก เขียนพันนี้ไหม จ่าเต็ก อำเภอรัษฎา
กูจะในต้านจ้ะ กูจะในต้าน กูจะในต้าน
หัวสอง
นาบิลล่าครับ
หัวสองนาบิลล่า น้องยืนนะ น้องอย่านอน แป๊บเดียว เล่นตัวจังไว้น้อง เล่นตัวจัง เอา ไม่เป็นไร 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 เอา ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาอีกคู่หนึ่งครับ คู่นี้ก็ทำการชนกันที่ 420,000 บาทนะครับ แดงงามมาวิน หรือไอ้ทาสของนายจิน ค่ายโคพึ่งตนเอง ชนกับแดงงามคมพยัคฆ์ ของจ่าแท็ก บ้านไทรบวง บ้านไทรบวงก็ถามแล้วว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอรัษฎา จังหวัดตรังนะครับ ครับ ขออนุญาตสอบถามน้องก็สักนิดในฐานะเป็นควาญครับ แดงงามคมพยัคฆ์ ปัจจุบันนี้อายุกี่ปีได้นะครับ
6 ปีครับ
อายุ 6 ปีครับ ชนวัวนี้วัวที่
วัวที่ 4 ครับ
วัวที่ 4 วัวแรกชนะมาจากไหนครับ
หนองบัวใหญ่ครับผม
ชนะจากหนองบัวใหญ่ วัวที่ 2
นาบิลล่าครับ
จากนาบิลล่า วัวที่ 3
กระบี่ครับ
จากกระบี่ ชนวัวที่ 4 ก็คือสนามแห่งนี้
ครับผม
มาชนครั้งแรก
ครับ
มาอยู่ครั้งแรกนะทีนี้
ครับผม ครับ
ครับ ในสามครั้งที่ผ่านมานี่ ครั้งไหนชนแพงราคามากกว่าเพื่อนครับ สามครั้ง
ที่นาบิลล่าครับ
นาบิลล่า ชนต่อได้กับนาบิลล่าตอนนั้น
แสนหกครับผม
แสนหกนะครับ ครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของแดงงามคมพยัคฆ์ ครับ ของจ่าแท็ก บ้านไทรบวง รัษฎานะครับท่านผู้ชมครับ ก็เที่ยวนี้ควายชนะนะครับ ควายชนะรับรางวัลเสื้อสามารถจากท่านมนวิทย์ โชติอัษฎายุทธ ครับ นายอำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ขอขอบคุณนายอำเภอนะครับ ท่านมนวิทย์ ท่านนายอำเภอรัษฎา ท่านนายอำเภอจุฬาภรณ์นะครับ ท่านนายอำเภอจุฬาภรณ์ที่มอบเสื้อสามารถมา ชนสามครั้งนี้เคยได้รับเสื้อมามั้งไหมครับ
ได้ครับ
ได้มาแล้วนะ จ่ายเสื้อสามารถมาแล้วหนึ่งตัวจากนาบิลล่าครับ นาเด่นครับ จะมาเอาตัวที่ 2 ที่นี่ว่าปะนั้นครับนะ ก็ขอบคุณน้องมากๆ ครับ โชคดีปีใหม่ โชคดีปีใหม่นะครับ